สวัสดีครับ คลิปนี้มา ดูการทำน้ำสีฟ้านะครับ คือบ่อลูกนี้นะครับ อายุประมาณ 3 ปีแล้ว น้ำก็จะสี อย่างที่เห็นนะครับเขาเรียกว่าอะไร สีขุ่นๆหน่อยนะครับ สีชา นมไข่มุกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ครับ ก็เห็น บางคลิปนะเขาบอกว่าลองใส่น้ำสีฟ้าดู จริงๆเป็นการแค่ปรับ สีของมันเองนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย แค่ให้สีมัน เป็นแบบสีครามดูดีขึ้นแค่นั้นเอง ผมก็เลย นะครับ ลองซื้อ มาใช้ดูนะครับ บ่อลูกนี้ประมาณ1 ไร่ครึ่งนะครับ แต่ผมก็คงใส่ ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเห็นคนที่ลงคลิปก่อนหน้านี้หลายคลิปเลยเขาใส่ไปเยอะแล้วมันสีมันเข้มเกิน ผมจะใส่ ประมาณสัก ครึ่งถุงก่อนแล้วกันนะครับ ครึ่งถุง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากแกะถุงนะครับ ก็จะมีถุงข้างในอีกนะครับ อีก2ชั้นเลยนะครับ คือชั้นนี้กับชั้นนี้ แล้วก็มีช้อนแถมมาหนึ่งแล้วก็มีถุงมือให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะตัวนี้ก่อนนะครับ มือเดียวทำไม่ได้ เดี๋ยวผมขอแกะ โอเค แกะมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นผง สีน้ำเงินเข้มหรือกรมท่าเลยนะครับ เป็นผง เล็กกว่าน้ำตาลนะครับ นะครับ เป็นผงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองผสมน้ำดูนะครับ ก็เป็นสีฟ้าเลยนะครับ ลอง2ช้อนดูนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองเทลงในบ่อ บริเวณนี้เลยนะครับ โอ้โห หนักพอสมควร อาจจะต้องลดปริมาณน้ำในครั้งต่อไป ไม่งั้นสาดไม่ถึงครับ นี่ครับ โอ้บ่อก็ลื่นนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตก เริ่มแพร่กระจายแล้วครับ สาดไปไกลๆไม่ไหวนะ เพราะว่ามือหนึ่งต้องถือกล้องอยู่นะครับ ก็ดูแล้วก็เราใช้แค่นิดเดียวนะครับ อย่าใส่เยอะ อันนี้แค่2ช้อนนะครับ ที่เห็นนี่คือ2ช้อนนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมก็จะเทบริเวณโน้น แล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนะครับ โอเค ก็มามุมนี้อีกนะครับ เทไปไกลไม่ได้นะครับ ไม่มีแรงโยนนะครับ มือข้างเดียว ก็ ใกล้ๆนี้แล้วกัน แล้วก็ มันรื่นด้วยนะครับ ฝนตกนะครับ ก็ค่อยๆกระจายตัวออกไปนะครับ อย่างที่เห็น ตอนนี้ผมใส่ไปแล้วประมาณ ครึ่งซองนะครับ ครึ่งซอง แต่ว่าก็หกบริเวณนี้เยอะพอสมควรนะครับ ก็เอาน้ำราดลงไป ก็ยัง มีคราบติดอยู่เยอะนะครับ อันนี้ครึ่งซองนะครับ กับบ่อประมาณไร่ครึ่ง ความลึกนะครับโทษทีอยู่ที่ประมาณณตอนนี้น้ำนะครับระดับน้ำตอนนี้ประมาณ ตรงโน้นจะลึกประมาณ1.50 เมตร ตรงแถวๆนี้ประมาณ4 เมตรนะครับน้ำลึก4 เมตรได้ โซนนี้นะครับ3-4 เมตรนะครับ ส่วนตรงโน้นก็เป็น1.50 เมตร ตรงที่ผมยืนอยู่นี้มันเหนือลมนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีนะครับโดยไม่ต้องผสมน้ำนะครับ ก็ยืนเหนือลมแล้วก็โปรยเลยนะครับ <coughs> แสดงว่ามันจะไปเร็วมากตรงๆนะครับว่า ก็ไปกับลมแล้วครับแล้วก็ไปวนผิวเลยนะครับ อย่างตรงโน้นผมก็ใช้วิธีโปรยนะครับ โปรยเอาเหมือนกัน แต่ด้านนี้ยังไม่ได้ไป ก็ ผ่านมาไม่ถึง10 นาทีนะครับตอนนี้อย่างที่เห็น ว่าลมพัดไปโซนโน้นหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ลมก็เริ่มพัดไปทางโน้น เดี๋ยวผมจะใส่ ให้หมดซองเลยนะครับ พอดูว่ามันยังมีพื้นที่ตรงนี้ครับมันยังไม่มีอยู่ ก็น่าจะพอดีนะครับ1ซอง ตอนนี้ผม โปรยหมด1ถุงแล้วนะครับ ก็ สีเข้มพอสมควรเลยนะครับ คิดว่าน่าจะจางลงไปหลังจากที่เขาเริ่มกระจายนะครับ แต่ก็เข้มพอสมควร ทางโน้นก็ผมไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าให้ลมเขาพัดไปนะครับ พอสังเกตดู ผมลงโซนนี้นะครับ แล้วก็เขาก็ค่อยๆไปทางโน้นเอง เพราะ ลมพัดไปทางโน้นครับ ลมไม่แรงนะครับ ลมแบบเอื่อยๆ อากาศกำลังเย็นสบายดีนะครับ ผมโยนแค่บริเวณนี้เองนะครับ ตัวโน้นก็เป็นแบบผงเขาปลิวไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปตามลมนะครับ แล้วก็ยืนอยู่ตรงโน้นนะครับ โปรยโน่นครับไปถึงโน่นแล้วไปไกลมากแล้วนะครับ ก็สีสวยขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น ก็ช่วยเพิ่มบรรยากาศ นะครับ ในสวน จากน้ำที่มีสีเป็นแบบ โน่นนะครับ สีชานมใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็ เริ่มเป็น สีครามบ้างแล้ว โอเคนะครับ ผมใช้เวลาประมาณแค่10 นาทีนะครับ ในการโปรยทั้งหมดเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็ เนี่ยครับ ผ่านไป10 นาทีครับ หลังจากโปรยเสร็จ ก็กระจายเร็วมากนะครับ เพราะว่ามี กระแสลมนะครับ ช่วยพัดให้ละอองมันมาตกไกลๆนะครับ ก็จะกระจายได้เร็วมาก โอเคครับ ก็เป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับคนที่ต้องการปรับเปลี่ยนสภาพสี ของบ่อน้ำในสวนนะครับ ให้ดูดีขึ้นนะครับ อาจจะไม่ช่วยอะไรมากในส่วนของประโยชน์อย่างอื่นนะครับ ผมไม่แน่ใจประโยชน์อย่างอื่น แต่อย่างน้อย สีสันของเขาทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะฮะ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ